You put a spell on me, spell on me. You hit me like a sky down on me, down on me. And I decided you look well on me, well on me. So let the summer no one else but you and me. Turn the lights out now, come and take you by the hand. And you another dream, drink me if you can. The time, way, so what's the say? The sun go down, the sun come up, and all I got is you right now. But you're the way, you need to be I got you down, I got you down. You put a spell on me, spell on me. You hit me like a sky down on me, down on me. And I decided you look well on me, well on me. So let the summer no one else can see you and me. Turn the lights up, yeah. Come and take you by the hand. Give me another dream. Give me if you can.
หนาวพี่หนาวอ่ะ ดีเขามีเสื้อกันหนาวน่ะใส่ได้ฮะ
ได้ ไปไหน
มีให้เสื้อกันหนาว
เอาเหรอ
พี่ได้ปะ
ไม่รู้
ได้นะจะได้ทุกคนมั้งไม่รู้ หนาวจริงเลย
อ๋อได้ได้ได้
อืม
ตื่นเช้ามามีแต่ของอยู่ในของ ที่กินไปมันไปไหนไม่รู้อะ
ดีนะ
มันบ้าเลยเหรอไม่ตายไปเดี๋ยวมันกินกิน
ปิดนะ
อ่า เดี๋ยวเจอคลาสแดน เดี๋ยว
กูไก่มีวอลไหมพี่ มา
แต่ไม่มีพัก
มีนะ ไม่มีฮะ
แต่ไม่มีพัก
อืม
ไม่มีวอร์มแต่ไม่มีพักแต่เมื่อเช้าที่ไปพักกันไม่ได้พักนะถ้าแกสอนคนอื่นอยู่ก็ต้องวันพระอย่าให้เห็นนั่งอย่าให้
คือไม่เหมือนของเราไงของเราคือแบบว่า ก็หนักนะแต่แบบพักก็คือพักอะ แต่ซ้อมก็คือแบบ ทุกคนซ้อมพร้อมกันเต้นพร้อมกันอะไรเงี้ย
กูฟังเกมเน้นวอร์มตอนแรก นะวันนั้นวอร์มกับคุณโซดาต้องวอร์มก่อน
ได้เหรอ
นี่เหรอ
วอร์มอีกหน่อย แต่บางทีการมองเกมมันเป็นแบบมองแบบฆ่าไง
ไม่ไหวจริงหนาว
เอาเริ่มไปต่อเฉยๆนะ กินข้าวก่อนที่หลัง
เดี๋ยวเรียนแดนเลยใส่เงินไปเลย
ใช่ไหม
ไปเถอะกูไม่
ไม่อยากใส่ จะเข้าห้องน้ำตอนไหนนะพี่ เนี่ย กูอ่ะ อยู่ห้องน้ำตอนไหน
ครับ
ไปจุดเต้นเลยครับ
อืม
ฟันปวดเลยอ่ะ
แล้วเป็นไงน้ำเย็นเหรอ
โอ้โห
ฮะ
ไม่ได้เย็นธรรมดาเย็นมาก
เอาเหรอ
เออ
ไม่ได้อาบสระผมเลยอาบ
แล้วแต่เลย
รีบผมไหมเจ๊
ฮะ
รีบผมไหม
อะไรนะ
รีบผมไหม ทำไมไม่จับตั้งแต่แล้ว
ร้องให้หน่อย อะไรอยู่ดีก็ร้องให้หน่อยร้องเท่าไหร่คะ
ลูกค้าเลย